ของงานทางศาสนากันบ้างนะครับ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชนะครับเป็นประธานในพิธีสมโภชพระธาตุปาญจนนุตตมมงคลที่วัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์อำเภอเถินจังหวัดลำปางครับ ที่วัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์อำเภอเถินจังหวัดลำปางนายชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนครับร่วมถวายการต้อนรับสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์เป็นประธานในพิธีสมโภช พระธาตุปาพจนุตตมมงคลณวัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์อำเภอเถินจังหวัดลำปางซึ่งการจัดสร้างพระธาตุนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการคืนธรรมชาติสู่ธรรมในพระสังฆราชูปถัมภ์ปีที่หกครับซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องที่น้อมนำหลักพระพุทธธรรมนะครับแล้วก็นโยบายของสมเด็จพระสังฆราชด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติแหล่งน้ำป่าไม้การพัฒนาพื้นที่สีเขียวเพื่อความยั่งยืนให้วัดอยู่คู่กับธรรมชาติมาดำเนินงานสนองพระดำริอย่างเป็นรูปธรรมครับ
สมเด็จพระสังฆราชโปรดประทานพระอนุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์งานฉลองพระชนมายุ แปด รอบ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประดิษฐานไว้ที่พระธาตุปาพจนุตตมมงคล ในฐานะที่โครงการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสำหรับพระธาตุปาพจนุตตมมงคล มีความหมายว่าเจดีย์สถานที่สถาปนาขึ้นเพื่อบูชาพระอุดมปาพจน์ซึ่งนำมาขออภัยค่ะ อันนำมาซึ่งความเจริญที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว
ครับ ก็เป็น